นี้เด็กๆใน Z Generation หรือ C Generation ได้เปลี่ยนอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรม เพื่อนๆผมที่อยู่ในอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นโลจิสติก การเงินการธนาคาร และอุตสาหกรรมต่างๆบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กเก่งๆไม่มาสมัครงาน เหลือแต่เด็กที่ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือ มีความรู้พิเศษมาสมัครงานเพื่อเป็นแอดมินเท่านั้น แต่พวกเขาหายไปไหน ผมรู้จักเด็กอยู่คนหนึ่ง จบอักษรจุฬาเป็นคนเก่งมาก อายุน้อย ครับ รับงานแปลทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ จากสำนักงานผม ซึ่งไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน แต่ได้รับคำแนะนำว่าเด็กคนนี้เก่ง ปรากฏเมื่อทราบประวัติ เด็กคนนี้เคยอยู่ในบริษัท consulting firm มาก่อน และได้ลาออกด้วยความเบื่อหน่ายบริษัทที่มีกฎระเบียบมากมาย ต้องสแตมป์บัตร ต้องอยู่ในเวลาทั้งๆที่ไม่ได้ทำงานก็ต้องนั่งอยู่บนโต๊ะนั้น จึงทำให้เด็กคนนี้ลาออกมา เอาเงินทั้งหมด ไปเล่นโยคะครับ หลังจากนั้นก็ได้ certify โยคะเป็นอาจารย์โยคะ และก็สอนโยคะ พร้อมกับรับงานแปลจากบริษัทต่างๆ ณ ขณะนี้มีรายได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาท และเป็นอาจารย์โยคะ มีความสุข เขาเหล่านี้ไม่สนใจสถานที่ ไม่สนใจว่าจะเป็นอะไร ไม่สนใจตำแหน่ง แต่สนใจว่าชีวิตเขามีอิสระ และมีเงินหล่อเลี้ยงครอบครัวเพียงพอหรือไม่ โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่สำคัญคือประเทศของเรานั้นมีความเข้าใจหรือเปล่า ว่าการบริหารประเทศจะเดินไปอย่างไร การต่อต้าน Uber นั้นเป็นเรื่องที่ขำขันในต่างประเทศ แต่ผมพูดลึกไปเดี๋ยวจะเจ็บตัว <laughs> แต่ผมกำลังพูดถึงความจริง ครับไม่มีการพูดถึงในเรื่องของการเมืองใดๆนะครับ แต่อยากจะให้เราเข้าใจบริบทของการเปลี่ยนแปลง เพื่อเราจะได้กลับไปดูลูกหลานของเราว่าพวกเขาจะอยู่ต่อไปอย่างไร